ก็ยังคงต้องตามกันต่อคดีสีกากอล์ฟนะครับกรณีเชื่อมโยงกับพระสงฆ์ก็เรื่องของการลาสิกขาเรื่องของการสึกก็ยังคงมีให้เห็นส่วนเรื่องของคดีความวันนี้ได้นำตัวไปฝากขังผลัดแรกแล้วนะครับโดยวันนี้ครับตำรวจปปป.คุมตัวสีกากอล์ฟไปฝากขังแล้วก็แน่นอนว่าคัดค้านการประกันตัวนะครับเนื่องจากว่าเกรงว่าจะมีการหลบหนีแล้วก็ยังเชื่อครับว่าจะมีผู้เสียหายอีกจำนวนมากขณะเดียวกันครับทางด้านรักษาการนายกครับนายภูมิธรรมเวชยชัยล่าสุดเนี่ยออกมาเปิดเผยบอกว่าสมเด็จพระสังฆราชท่านได้รับสั่งนะครับให้ดำเนินการสังคายนากฎหมายสงฆ์เพื่อเพิ่มความเข้มงวดครับ เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะครับพนักงานสอบสวนกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือบก.ปปป.คุมตัวนางสาววิลาวัลย์หรือสีกากอล์ฟอายุ 35 ปีครับ ไปขออำนาจศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางฝากขังผลัดแรกในข้อหาสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ สนับสนุนเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์ รับของโจรและฟอกเงิน จากกรณีที่มีเส้นเงินโยงกับเงิน 380,000 บาทของวัดชูจิตธรรมารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับโดยระหว่างที่ตำรวจควบคุมตัวสีกากอล์ฟขึ้นรถเนี่ย ก็สีกากอล์ฟมีสีหน้าเคร่งเครียดครับวันนี้ไม่ได้ตอบคำถามสื่อมวลชนแต่อย่างใดเพียงยกมือไหว้แล้วก็เดินไปขึ้นรถตู้ตำรวจเท่านั้นครับ
ก๊อฟรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาไหมครับ
ขอโทษไหมก๊อฟ
ชี้แจงอะไรรับสารภาพไหมครับ
ขอโทษไหมขอโทษไหมขอโทษไหม
ก๊อฟตั้งใจไหมครับสิ่งที่ทำที่เกิดขึ้นนะครับ
รักพระหรือเปล่าหรือว่ารักกันของพระ
รับสารภาพไหมครับ
ได้นะ
เรารู้เรื่องเงิน
ก๊อฟอยากขอโทษสังคมไหมคะเขาบอกว่าเราเป็นมารศาสนาค่ะ
การฝากขังวันนี้นะครับ เบื้องต้นพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีนะฮะรวมไปถึงสีกากอล์ฟยังเกี่ยวข้องกับคดีอื่นๆที่น่าจะมีผู้เสียหายจำนวนมากและมีมูลค่าความเสียหายสูงโดยก่อนนำตัวสีกากอล์ฟไปฝากขังนะครับช่วงเช้าตำรวจได้สั่งอาหารให้กับสีกากอล์ฟพร้อมกับน้ำดื่มซึ่งสีกากอล์ฟก็มีอาการเครียดแล้วก็กังวลอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับวันนี้แต่ก็ยังสามารถรับประทานอาหารได้ตามปกติโดยตลอดช่วงเช้าวันนี้ยังไม่มีญาติเดินทางมาเยี่ยมสีกากอล์ฟแต่อย่างใด ขณะที่อีกด้านหนึ่งครับนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับในฐานะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีวันนี้เปิดเผยหลังจากได้เข้าเฝ้าถวายเครื่องสักการะเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี 2568 แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ที่วัดราชบพิตรนะครับโดยระบุว่าสมเด็จพระสังฆราช ท่านต้องการให้ทุกฝ่ายร่วมมือกันดำเนินการกับพระสงฆ์ที่กระทำผิดวินัยเบื้องต้นได้แจ้งไปว่าทางฝ่ายพลเรือนจะขออนุญาตออกระเบียบซึ่งสมเด็จพระสังฆราชท่านก็เห็นด้วย ที่ต้องการให้นำกฎหมายเก่ามาแก้ไขเพิ่มความเข้มงวดมุ่งเน้นป้องกันการทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมพร้อมกันนี้มองว่ากรณีสีกากอล์ฟเป็นปัญหาส่วนน้อยหากมีการแก้กฎหมายแล้วก็ให้หารือกับทางมหาเถรสมาคมต่อไปครับ
ให้จัดการได้เต็มที่เลยนะถ้าผิดปาราชิกก็ต้อง ทำไปตามวินัยที่มีอยู่นะครับแล้วก็ขณะนี้ได้มีการพูดคุยกันว่าทางฝ่ายพลเรือนเนี่ยจะพยายามที่ จะขออนุญาตในการที่จะออกกฎระเบียบซึ่งท่านก็ เห็นพ้องต้องกันกับท่านพระมหาวีระวงศ์ว่าอยากให้เราเนี่ยเอากฎหมายเก่านะครับมาดูและเพิ่มความเข้มงวดให้มากขึ้นนะครับแล้วก็สืบสวนอะไรทั้งหมดเนี่ยท่านสั่งว่าให้เต็มที่นะครับแต่สังฆราชท่านก็ บอกว่าให้จัดการได้เต็มที่อย่าให้ศาสนาพระพุทธศาสนาเนี่ยมีความเสื่อม
ส่วนกรณีที่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเปิดเผยว่าเตรียมที่จะเปิดคดีใหม่ที่มีพระชั้นผู้ใหญ่มีสมณศักดิ์สูงกว่าพระในคดีสีกากอล์ฟ นะฮะ เข้าไปเกี่ยวข้องแต่ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีสีกากอล์ฟนะครับ นายภูมิธรรมเนี่ยระบุว่าตอนนี้เรื่องนี้ขณะนี้ยังไม่ได้รับรายงาน แต่ให้ทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติท่านได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่มองว่าเป็นเรื่องของฝ่ายปฏิบัติที่ต้องดำเนินการโดยจะให้ DSI มาร่วมทำงานเสริมด้วย ซึ่งเมื่อวานนี้ครับ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติเนี่ยท่านเปิดเผยบอกว่านอกจากคดีของสีกากอล์ฟแล้วเนี่ยนะครับยังมีข่าวที่ทำให้วงการสงฆ์สั่นสะเทือนอีกเพราะว่ามีผู้ร้องเรียนว่ามีพระผู้ใหญ่สมณศักดิ์เนี่ยสูงกว่าพระในคดีสีกากอล์ฟอีกนะครับ ทำผิดถึงขั้นอาบัติปาราชิกเชื่อว่าหากเปิดชื่อพระรูปนี้ออกมา พุทธศาสนิกชนเนี่ยจะตะลึง เพราะว่าเป็นพระที่มีชื่อเสียงและทุกคนเนี่ยรู้จักดี พลตำรวจตรีจรูญเกียรติยังย้ำบอกว่าข้อมูลนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีของสีกากอล์ฟด้วยครับแล้วก็ไม่ใช่ข้อมูลจากศูนย์ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและส่งเสริมพระธรรมวินัยที่เพิ่งเปิดขึ้นใหม่ แต่เป็นข้อมูลที่มีผู้หวังดีครับร้องเรียนเข้ามาซึ่งเป็นพฤติกรรมเกี่ยวกับเรื่องเงิน ส่วนจะมีสีกามาเกี่ยวข้องอีกหรือไม่ยังไม่เปิดเผยครับแต่ยืนยันว่าตำรวจทำงานอย่างเป็นธรรม ล่าสุดกรณีของสีกากอล์ฟยังมีข้อมูลครับว่ามีพระชั้นผู้ใหญ่ระดับเจ้าคณะตำบลแล้วก็เป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดพิจิตร มีการวิดีโอคอลคุยกับสีกากอล์ฟในเชิงชู้สาวแล้วก็มีการติดต่อกันมานานครับรวมทั้งยังมีข้อมูลว่าพระรูปนี้เป็นผู้ส่งเงินค่าเช่าบ้านให้กับสีกากอล์ฟทุกเดือน มีรายงานด้วยว่าตำรวจปปป.และตำรวจสอบสวนกลางจะเข้าตรวจค้นที่วัดครับรวมไปถึงสถานศึกษาสงฆ์เพื่อตรวจสอบเส้นเงินหาพยานหลักฐานเชื่อมโยงอดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสทุจริตเงินวัดให้กับสีกากอล์ฟโดยจะมีการเข้าตรวจค้นภายหลังประชุมศูนย์ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาครับที่จะประชุมกันในช่วงบ่ายวันนี้ครับโดยมีพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผบ.ตร.เป็นประธานในการประชุมครับ
พรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ 2025 สดๆ จากอเมริกา กับ 4 ทีมดังจากอังกฤษไม่พลาดทุกความมันในราคา 299 บาทต่อเดือน รายปีเพียง 2,999 บาท Mono Max Streaming ที่ใช่ พากย์ไทยครบทั้งแอป